ไม่ได้เล่น FreeFire มาสองปีครับทุกคน
เฮ้ยข้างหน้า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 เจอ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 เอาเลยเอาเลย
ไหนไหนโอเคห้าสี่สาม
เอ้ยพี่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 เจออ่าเมื่อกี้
ไม่เห็นอยู่ไหนวะเอ็งบอกพี่ดิ
โอ้ พี่แม่งโง่จังวะ
ไหน เอาเฮ้ยไม่ปากดีวะก็มันไม่เห็นน่ะก็บอกมาดิมันอยู่ตรงไหนก็คนมันไม่เห็นน่ะ
ลบเกมทิ้งแล้วโหลดเกมปลูกผักมาเล่นเถอะครับ
มาแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยชุดอะไรวะทุกคน ชุดอย่างเท่ เฮ้ยมีคนชวนมาด้วยพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใครวะเนี่ยพึ่งดี เราไปดูเราไปลุ้นกันทุกคนเราไปลุ้นพร้อมกัน กดท่าปักธงปักธงไหนวะ อันไหนคือปักธงอ๋อนี่ เฮ้ย เอเคทุกคนยังไงอะ นี่ถ้าปักธงมีอะไรอีกเนี่ยโอ้ยเป็นชื่อเว็บนะครับผมนี่นะครับเป็นชื่อเว็บนะครับ Spin Easy นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เสือเนี่ยจะเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนเป็นชื่อของตัวเองเลยนะโอเคทุกคนไปเราไปเปลี่ยนชื่อนะครับเพราะ ไอ ดี เป็นของเราแล้วครับผมชื่ออะไรดีวะ พี่เสือกุ๊กกุ๊กได้ปะ กุ๊กกุ๊กนะเราเป็นไก่ไงเรายอมรับอ่ะเออพี่เสือกุ๊กกุ๊กเปลี่ยนได้ปะเนี่ย เฮ้ยเปลี่ยนได้ด้วยโอ้โหฉายาใหม่พี่เสือกุ๊กกุ๊กเออทุกคนครับเนี่ยนะครับผมได้จริงเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นนะครับผมเราจะไปเป็นลองฝีมือดูซิระดับ ไอ ดี ปักธงแล้วก็โอ้โหดูถือคันตนะด้วยเป็นไงไอ้หนุ่มสีแดงปักธง เฮ้ย ไข่วะเนี่ยชวนมา ไปเดี๋ยวเราจะไปเล่นดีกว่านะครับผมทุกคนไปเอ้ยเฮ้ยไข่วะเนี่ย ยกเลิกไปก่อนดิ เอ้า เอ้าชวนมาอีก แล้วครับทุกคนเอาเฮ้ย ผมลองกดเข้าไปดูดิเขาเชิญเล่นคู่เหรอผมเข้าไปดู โอ้โห เดี๋ยวลองลองเปิดไมค์คุยก่อน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ยน้องสวัสดีน้องเอ่อ
สวัสดีสวัสดีครับ
พี่ไปมีเพื่อนเองตอนไหนเนี่ยมัน มีนานแล้วเหรอ
แล้วพี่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 แล้วพี่คือใครอะครับ
พี่จะรู้ไหมเองชวนพี่มาเนี่ยเออพี่ก็ไม่รู้เองคือใคร
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแล้ว
เอ้ยพี่เดี๋ยวพี่ให้ดู
แล้วพี่เอาไอดีผมมาจากไหนอะ
ไอดีพี่ไอดีพี่ดูเดี๋ยวพี่ให้ดูพี่ให้ดู
เฮ้ย เวอร์เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงเท่อะมีรถได้มีรถได้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้พี่แบกเองเอาปะ
เฮ้ย ได้ครับได้
มามาไปเลยไปเลยมา
กดเลยนะครับ
กดเลยกดเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเรานะครับจะไปเล่นกับน้องคนนี้นะครับซึ่งผมไม่รู้จักน่าจะเป็นเพื่อนอยู่ใน ไอ ดี เก่าอยู่แล้วนะเออทุกคนให้กำลังใจผมด้วยผมกากจริงผมไม่เคยเล่นมาสองปี มาบอกเลย ฮัลโหลน้องลงไหนเนี่ย
เออเออพี่เป็นลีอะคะพี่พี่ลงไหนพี่ชอบลงไหนพี่ลงเลย
ไม่ต้องเป็นเสียงเองกวนตีนจังวะ อ่ะลงนี้ได้ป่ะลงนี้ได้ป่ะ
ได้ได้ครับลงเลยครับตามที่พี่ชอบเลยครับแต่พี่อย่าเล่นไก่นะครับตามชื่อพี่เลยอะครับ
โอ้ โอ้โห พี่อาจจะแบบไก่เหมือนชื่อก็ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวเป็นไรพี่แบกน้อง
ได้ครับได้เสมอ
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าพี่ว่าให้เองแบกพี่ดีกว่าวะ
โอ้โหมาเถอะครับจริงๆอ่ะไม่ได้หวานหรอก
<laughs> เฮ้ย
ในในในแมปนี้พวกเราสองคนตึงสุดแล้วครับ
ใช่เหรอ
โอ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
ไหนไหนไหน
ข้างหน้าทิศ ทิศเจ็ดร้อยแปดสิบสี่
เฮ้ย
องศาเซลเซียสฟาเรนไฮต์
เอ้ยเฮ้ยอะไรฟาเรนไทน์วะพี่ได้ปืนแล้วพี่ได้ปืนแล้วมา
พี่ต้องวิ่งตามให้ผมไม่ทันนะครับผม
เองอายุเท่าไหร่วะ
อายุแปดขวบครับ
ถามจริงใช่เหรอ
ใช่ครับ
เสียงเองไม่น่าใช่นะเว้ย
ว่าไม่มีคนเรียกแต่ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
โอ้ ขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ
อยากบวกมากเลยตอนนี้ไปไปหาที่บวกดีกว่า
พี่ต้องยิงให้โดนนะครับ
เฮ้ยน้องพี่ถามอะไรหน่อยดิ
เฮ้ยตามมาเลยครับตามมาเลย
มันกดใช้ท่ากดอะไรนะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยโดน
น้องคนคนคน
ยิงครับพี่ยิงยิงยิงพี่ยิงมันพี่ นั่นน่ะนั่นน่ะ
พี่ยิงแล้วพี่ยิงแล้ว
ไม่โดนพี่ยิงไม่โดน
แตกน้องแตกปังปังปัง
โดน
โอ้โหดูดิโอ้ยโทษทีน้องชายพี่กดปิดไมค์เฉยเลยเมื่อกี้เป็นไงพี่โหดปะ
โหดมากๆเลยครับแต่ก็ไม่ตึงเท่าผมหรอกครับอาร์
โอ้โห
ยู โอ เค ยังเรียกลูกพี่อะครับ
ใช่เหรอโม้ปะเนี่ย
ไม่โมครับ
อื
ผมคือ number one number ตึงแห่งวงการ
ม
FreeFire นะครับ
เสียงทำไมเสียงมันกวนตีนอย่างวะน้อง
เรื่องเป็นเรื่องธรรมดาครับ โอ้ยมีคนมีคนมีคน
เอ้ยดีดยังไง
ถอยเลย แต่มีเครื่องดีเหรอครับผมดีกลับแล้ว
ดีดไม่เป็นดีดยังไงอะ
ไม่ไหว ทำไมพี่โง่
เอา
จังอะครับ
เอาเฮ้ยพูดดีๆเดี๋ยววะ
มีไอดีตั้งแพงแต่เล่นได้แค่นี้ลบเกมทิ้งเถอะครับ
เอาเฮ้ยมันก็คนมันไม่รู้ว่าคือไอดีพี่แบบพี่พี่ซื้อมา
โอ้โหย ถ้าไม่บอกว่าคนนี้นึกว่าพอร์ตนะครับเนี่ย
โอ้โหเกินไปไหวน้องแม่งพูดพูดพูดดีๆก็ได้ว่าเฮ้ยเออ
ทำทำไมทำไมเหรอครับทำไมหนอ
โอ้โหแล้วแล้ว
ทำไมเหรอครับมีมีปัญหาอะไรเหรอครับ
มา มาชวนเล่นแล้วก็ปากดี
ทำไมหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมอ่ะแล้วแล้วแล้ว
หุบปาก หุบปากดีกว่าน้องพี่ว่า
แล้ว แล้วพี่จะมีปัญหาอะไรกับผมอ่ะ
ปากดีเกิน
อยากเกิดก็เปิดมาครับจริงๆอ่ะอยากเกิดก็เปิดมาครับ
เกินไปว่ะเฮ้ยพี่ก็ยอมรับว่าพี่แบบเออเพิ่งเพิ่งมาเล่นพี่ไม่เล่นนานแล้วเว้ยพี่ก็เลยไม่รู้ว่ามันมันก็แค่กระโดดอะไรนั่นไหนก็บอกพี่ก็ได้
คนไหมอ่ะ แล้วพี่จะเอาอะไรกับผมอ่ะ ไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้นะครับ สักบาทไหมอ่ะ
มาดิครับมาดิ
โอ้ย แล้วพี่จะขึ้นไปทำไมอ่ะ
หาคนไง
พี่ไม่เข้าวงก่อนอ่ะเดี๋ยววงก็บีบตายโอ้ ผมหมดคำจะพูดกับพี่แล้ว เฮ้ยข้างหน้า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 เจอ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 เอาเลยเอาเลย
ไหนไหนโอเคห้าสี่สาม
เอ้ยพี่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 เจอ
ไหนไหนไหน
พี่เจอข้างล่างอ่ะมีเมื่อกี้เห็นวงโคลาโนโคตินย่าเมื่อกี้
ไม่เห็นอยู่ไหนวะเอ็งบอกพี่ดิ
โอ้ พี่แม่งโง่จังวะ
ไหน เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยไม่ปากดีวะก็มันไม่เห็นนะก็บอกมาดิมันอยู่ตรงไหนก็คนมันไม่เห็นน่ะ
โอ้พี่ตาหรือถั่วงอกเนี่ยโง่
เอาเฮ้ย
จัดเงา
โหแม่งปากดีว่ะ
ได้แค่นี้ลบเกมทิ้งเถอะครับจริงๆอ่ะผมไม่ได้บอกเลยนะผมจะบอกเทคนิคการเล่นเก่งให้ปะครับ เอารู้ไหมเอาไง
เอาไง
ลบเกมทิ้งแล้วโหลดเกมปลูกผักมาเล่นเถอะครับ
เอาเฮ้ย โอ้โห
ข้างหน้าข้างหน้าพี่ไม่ดูเลยอ่ะพี่ตาหรือถั่วเนี่ย
ไหนอะ
โอ้ เนี่ยตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยพี่ไม่ดูเลยอ่ะเนี่ยข้างหน้าเนี้ยเอาเลยดิ
ไหนนะมันมองไม่เห็นน่ะ ก็ยิงดิวะ
เอาเลยดิขึ้นเลย ขึ้นเลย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  ชาร์จชาร์จชาร์จอยู่ไหนอ่ะโอ้ย โอ้พี่ไม่ยิงมาน่ะ พี่เล่นได้แค่นี้ลบเกมทิ้งเถอะจริงๆอ่ะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยยิงเนี่ยยิง
ไหนล่ะ
เนี่ยสวยผมคิวได้หนึ่งพี่ยิงให้ตายดิพี่พี่ยิงให้ตาย
เออ ยิงอยู่
เอาไอ้วอลกันก่อนไอ้วอลกัน พี่พี่แม่งไม่ยิงเลยอ่ะ
กูยิงอยู่เดี๋ยวมึงเห็นปะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ ไอผมหงุดหงิดแล้วเนี่ยพี่หืม ทำได้แค่นี้ลบเกมทิ้งผมบอกหลายรอบเนี้ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เออยิงอยู่ยิงอยู่
ผมเจอเนี่ย
ล้มแล้วล้มแล้ว
พี่ไม่ยิงอ่ะโอ้
ล้มแล้วล้มแล้วมึงเห็นปะเนี่ย
อยากเจอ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  พี่เอ๋ยพอเถอะพี่ผมแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ
เก่งอะไรวะพี่ยิงไปหมดเนี่ย
ดันพี่แม่งเกินไปพี่ทำอะไรอ่ะพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
อะไรพี่เก็บไปสองแล้วดูดิ
อะไรอ่ะโอ้เก็บแค่สองผมเก็บไปสิบแล้วเมื่อกี้
จะเก่งสักแค่ไหนวะเฮ้ยถามหน่อยดิ
เอ๊ะ ก็ทำไมอ่ะเขาไม่ได้สอนเขาไม่ได้สอนให้เก่งตั้งแต่เกิดแต่สอนให้เปิดตั้งแต่เด็กทำไมอ่ะ หืมสักหมัดไหม
โอ้โหแม่งปาก ปากโคตรแซ่บเลยว่ะมึงอะ
อือหืออือหืออือหือ พี่พี่ลองขึ้นรถดูดิ
มาดิ
พี่ลองขึ้นรถดู
เอาเฮ้ยแล้วจะยิงทำไมวะเฮ้ยโอ้โคตรคนตีนอะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
พี่ว่าพี่ว่านะถ้าจะแพ้แพ้เพราะเองเลยเอาจริง
นี่แพ้ยังอ่ะยังเดินอยู่เลยเนี่ย
โหถ้าพี่แบบเล่นมานานแล้วพี่จะไม่พูดเลยเว้ยพี่เพิ่งเล่นเองก็มาด่าพี่เอาด่าพี่เอาอย่างเงี้ยมันใช่เรื่องปะวะ
พี่ลงมอดแน่นอนยังไงก็ลงมอด
ลงมอสอะไรอยู่วะ
ผมว่าไม่ใช่แล้ว แล้วคนโหดจริงเขามีปัญญาใช้กับผมแล้วจริงๆอ่ะ
อ่ะดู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 ให้ดูอีกที
กระเป๋านี้มีหรือเปล่าฮะ
คนข้างหน้าเห็นป่ะมึงเห็นคนป่ะหน้าเฮ้ย
เฮ้ยจะแอคอะไรอ่ะ โอ้ยโดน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 ไม่ดูเลยอ่ะ ผมโดนยิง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 
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะของจริง
เฮ้ย ซ้ำศพด้วยทำไมอ่ะ
ของจริง
กระจอกแค่นี้ลบเกมทิ้งซะนะผมบอกกี่รอบแล้วไอ้พวกเนี้ย
โอ้โห ของจริง
มันควรเลิกเล่นเกมเนี้ยแล้วไปเล่นเกมปลูกผักจริงๆอ่ะผมไม่อยากจะพูดเลยเยอะหรอก
เฮ้ยมันปากดีจังวะเฮ้ย
ปั๊มยาก่อน
มันจะเกินไปป่ะวะพูดอย่างเงี้ยเอาถามจริงไงมันเกินไปละ
ทำไมอ่ะแล้วจะทำไมอ่ะ
มึงเห็นคนไหมนะข้างหน้ามึงเห็นปะหน้า
ทำไมอ่ะ ไหนอ่ะไหนอ่ะโอ้
โอ้โอ้โหตาโอ้โหตา
ขัดยิงเด้อเนี่ยยิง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  ทำไมอ่ะ แน่ๆผมไม่ไม่ทำอะไรเลยวางไอ้วอลปิดก่อน ยิงดิยิงดิยิงดิ ผมจะแพ้พี่เนี่ยแม่งไร้ประโยชน์
เอาเฮ้ยมึงอะไรประโยชน์
ขยะ ทำไมอ่ะเอาสผมสักตั้งไหมอ่ะ
มาดิ
ฮะ
สักทีมีระเบิดปะโยนระเบิดดิโยนระเบิดดิ
ขึ้นสังเวียนกับผมไหมอ่ะ ไหนอะระเบิดไม่มีเขามีอะไรใช้เนี่ยวิ่งไปอย่างเงี้ยเนี่ย ผมวิ่งไปอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่แปลงร่างมันยิงได้เลย
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วแตก
ยิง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 สวยอุ้ยซ้ำศพด้วยทำไมอ่ะเฮ้ยผมโดนผมโดนไอ้ไอ้วอดิไอ้วอไอ้วอ พี่ก็ไม่ทำอะไรเลยอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะยิงยิง
ก็ยิงอยู่เห็นไหมเนี่ย
ยิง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 ดิ
ยิงแล้วโอ้
เลิกเล่นเกมซะนะเฮ้ยผมจะตายเฮ้ย เกินไปเปล่าปัญญามีแค่นี้เองเหรอเลิกเล่นเกมซะนะโง่
เอาเฮ้ยมึงปากดีว่ะ
อย่าโง่ให้มันมากขอร้อง
บวกดิบวกดิ
โอ้ใคร
โอ้บวกดิเฮ้ย
ใครเขาเอา โอ้ จัดดีจัดดีรออะไรยิงดิยิงดิยิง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 เนี่ย
โอ้ยลูกหมดลูกหมดลูกหมดเชี่ยบวกมาดิบวกมาดิ
ยิงดาวดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งพูดพูด นี่เองไง
พี่ล้มพี่ล้ม
ก๊อฟเนี่ยซ้ำศพด้วยซ้ำศพด้วยทำไมอ่ะ
โอ้โห
มีปัญญาอย่างนี้เลิกเล่นซะนะ ห้าคิวเท่ากัน damage เก้าร้อยเก้าสิบเก้าผม damage เจ็ดพันยังไม่พูดเลยโง่
มึง damage เจ็ดร้อย ดูด้วยใครเป็นที่หนึ่งดูด้วยดูด้วย ทุกคน ดูดิแม่งปากโคตรดีอะด่าผมแบบสารพัดเลยอย่างเงี้ยผมผมผมบอกเลยผมไม่มีกำลังใจเล่น FreeFire แล้วครับ แล้วได้มาชวนมาอีกดูดิ ดูดิเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูดิแม่งจะว่ายังไง ฮัลโหล
ครับฮัลโหล
เออแล้วเมื่อกี้ด่าพี่ทำไมวะแล้วมาเออด่าแล้วหนีไปเพื่ออะไรวะคะแนนพี่แม่งก็เยอะกว่า
ครับเนี่ยครับฮัลโหล
ฮะเอาเงียบทำไมอ่ะ โอเคครับทุกคนคือแบบโอ๊ยผมผมงุนงิดว่ะผมมาเล่นครั้งแรกแล้วผมเจอแบบเนี้ย อ่ะชวนมาอีกแล้วผมไม่ผมไม่เข้าไปคุยกับน้องกันแล้วคือแบบผมแบบโคตรเซ็งเลยทุกคน เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นใช่ไหมว่าเออคะแนนผมแม่งก็ดีใช่ไหมคิวห้าเท่ากัน damage ผมก็เยอะกว่า โอ้โหแล้วแม่งปากดีบอกผมแบบลบเกมทิ้งไปเหอะกระจอกโง่แบบแล้วมีขากถุยใส่ผมอีกโอเคครับผมทุกคนนั้นคลิปนี้ผมแค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปแรกของ FreeFire นะครับคือถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นต่อหรือว่ามีกำลังใจผมขอให้คนละหนึ่งไลค์พอนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาผมผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งผมแบบรู้สึกผิดหวังจริงๆไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ